พิธาชัดเจน ฝากข้อความถึงอุ๊งอิ๊ง นายกคนที่ 31 จากกรณีที่ประชุมสภามีมติเห็นชอบแพทองธารชินวัตรนั่งแท่นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 เสียงโหวตพรรคร่วมถล่ม โดยแบ่งเป็นเห็นชอบ 318 เสียง ไม่เห็นชอบ 145 เสียง งดออกเสียง 27 เสียง ทั้งนี้ระหว่างวันที่ 17-18 สิงหาคม 2567 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตสสบัญชีรายชื่อ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ลงพื้นที่จังหวัดราชบุรี เพื่อช่วยนายชัยรัตน์ ศักดิ์อิสรพงศ์ผู้สมัครรับเลือกตั้ง นายกองค์กรการบริหารส่วนจังหวัดวงเล็บอบจ.ราชบุรี ในนามพรรคประชาชนหาเสียง พร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมฟังปราศรัยเวทีย่อย ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ราชบุรี ริมน้ำ เขตเทศบาลเมืองโดยระหว่างที่นายพิธาเดินช่วยนายชัยรัตน์หาเสียง ให้สัมภาษณ์ถึงนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีคนใหม่ว่า อยากให้ทำงานให้เต็มที่ ให้ทำงานตามที่หาเสียงไว้ให้ได้ จากที่เคยพูดคุยกับนางสาวแพทองธาร แนวนโยบายการทำงานของเขาจะสอดคล้องไปกับพรรคประชาชน ถ้าทำงานตามที่นโยบายที่หาเสียงไว้ พรรคประชาชนยินดีที่จะสนับสนุน แต่ถ้าเมื่อไหร่ทำงานไม่มีประสิทธิภาพ พรรคประชาชนก็พร้อมที่จะตรวจสอบ และทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ ส่วนประเด็นที่มีสสพรรคไทยสร้างไทยที่เป็นฝ่ายค้านโหวตให้กับนางสาวแพทองธารเป็นนายกนั้น นายพิธาได้กล่าวว่า ขอเป็นกำลังใจให้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย คงต้องรอความชัดเจนจากพรรคไทยสร้างไทย เพราะตอนนี้มีการโต้กันไปมาว่า เชื่อว่าจะต้องมีความชัดเจนออกมาว่าเป็นอย่างไร บอกเลยว่าพิธาตอบแบบตรงๆชัดเจน เป็นความคิดที่ดีเลยล่ะค่ะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ